การที่เรื่องธรรมชาติของคนที่เป็นสามีคือจะต้องรักเมียนะ
ครับ
ต้องมีผัวเดียวเมียเดียวนะ
ครับ
ใครตอนนี้อยากจะมีเมียน้อยใครตอนนี้คิดจะเป็นน้อยคุณต้องระวังตัวนะ
อ่า
เพราะว่าเมียหลวงสมัยนี้เขารวมตัวกันแล้วนะเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
แท็กทีมเขาไม่ได้หัวเดียวกับทีมรีบอีกต่อไปนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอกลายเป็นเมียหลวงอีกแล้วและคนที่เอาเรื่องนี้มาทำให้เธอปวดใจคือสามีของเธอด้วยไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับพยาบาลค่ะซึ่ง
อืม
อ๋อ
พยาบาลเนี่ยถือว่าเป็นเมียน้อยนะ
ค่ะ
เพราะอะไรเขายังไม่ได้หย่ากันค่ะแล้วก็ส่งมาเยาะเย้ยเมียหลวง
อ๋อ
ส่งมาเยาะเย้ยเมียตัวเองว่าตัวเองมีความสุขแบบนี้ค่ะ
อืม หมายถึงผู้ชายส่งมาให้ดูอ๋อ
ผู้ชายส่งมา
เป็นทหารด้วยเหรอเนี่ย
เป็นทหาร
ค่ะ
ส่วนเนี่ยคนเนี้ยที่จะไปแต่งงานกับคนที่เขายังไม่หย่า
อืม
ก็เป็นพยาบาลค่ะถ้าหากว่าเขาไม่ได้ใส่คอสเพลย์นะ
อืม
ก็ดูแล้วก็เป็นพยาบาลแต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไง
อืม
แต่ทีนี้ค่ะเมียหลวงก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์แล้วก็บอกว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะเราเป็นเมียหลวงทะเบียนสมรสเราก็มีแต่ว่าเธอบอกว่าเธอปวดใจเหลือเกินเพราะว่าคนที่ส่งมาให้คือสามีแล้วรูปนี้ที่ส่งมาเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายกันเล่นๆนะเขาถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะ น่าจะเป็นพรีเวดดิ้งอะนะคะกับสาวคนเนี้ยซึ่งเป็นเมียน้อยเธอว่าแบบนี้คุณหวานชื่นกันแต่ว่าฉันน่ะอกตรมเจ็บปวดมากๆเลยนะคะเพราะว่าฝ่ายสามีแอบไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็พาออกนอกหน้าออกนอกตาแบบนี้
อืม อืม
ทั้งที่ทะเบียนสมรสยังคาอยู่เลยส่วนฝ่ายหญิงก็รู้ว่าคุณเป็นมือที่สามผู้ชายมีครอบครัวแล้วแต่ยังไม่ยอมเลิกและยังมาท้าคนที่เป็นเมียหลวงว่า อยากได้ผัวคืนก็ไปฟ้องเอา
ครับ
อืม
แบบนี้ สังคมมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
อืม
ล่าสุดค่ะคุณเกตมณีแก้วผลิตผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณดาค่ะเธอเป็นภรรยาหลวงนะก็เล่าให้ฟังขนาดเล่าให้ฟังกับนักข่าวเรายังร้องไห้เลยอ่ะแต่ขออนุญาตเบลอหน้าคุณดาเขานิดนึงละกันบอกว่ายอมรับที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับมีปัญหาแยกกันอยู่กับสามีเนื่องจากอาชีพการงานก็ยังไม่ได้หย่ากันเป็นกิจลักษณะค่ะแต่ก็ยังคุยกันแบบตามปกติไปมาหาสู่กันรู้สึกเหมือนกันว่าสามีเปลี่ยนไป
ค่ะ
คุณผู้ชมจับผิดคนข้างๆหน่อยละกันเปลี่ยนไปยังไงพกโทรศัพท์มือถือ2เครื่อง
ครับ อุ๊ย
พี่จูมีกี่เครื่อง
เครื่องเดียวครับ
เครื่องหนึ่งเนี่ยก็เก็บไว้แบบว่าเราสามารถเปิดเช็คดูได้แต่อีกเครื่องหนึ่งสิมันเช็คไม่ได้แต่พอเธอรู้ปุ๊บไปเช็คดูปรากฏว่าช็อกค่ะเพราะว่าสามีเนี่ยคุยกับผู้หญิงตั้ง4คน
อา โอ้โฮ
ก็เลยทักข้อความไปบอกผู้หญิงเหล่านั้นบอกนะว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาแล้วก็กลัวว่าผู้หญิงอาจจะถูกหลอกก็ได้เธอก็ยังเชื่อใจผู้หญิงนะคะเห็นว่ามี3คนเนี่ยเขาขอโทษนะเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จริงๆแล้วก็ไม่มีการติดต่อกลับมาหาฝ่ายชายอีกเลยแต่ผู้หญิงคนนี้ค่ะที่ใส่ชุดพยาบาลเนี่ย
อ้อ
เห็นว่าอ่านข้อความนะแต่ไม่ตอบกลับอะค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งหญิงคนนี้โทรมาหาสามีของเธอ เธอเป็นคนรับสายและก็ยืนยันว่าเป็นสามีของเธอจริงๆทะเบียนสมรสก็มีอยู่ปรากฏว่าหญิงคนนี้ค่ะยื่นข้อเสนอบอกสามีคุณต้องเลือกนะบอกผู้ชายว่าต้องเลือกสามีปฏิเสธไม่ขอเลือกใครทั้งนั้นหลังจากนั้นทะเลาะกันเลยค่ะทะเลาะกันทั้งคืนเลยนะคะส่วนตัวก็คิดว่าวันนั้นก็คงเคลียร์จบแล้วอะคือผู้หญิงคนไหนอยากจะเป็นเมียน้อยถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยตกในที่นั่งของมือที่3ต้องไปใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไม่จบค่ะเพราะว่าสามีแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ตอนแรกก็ยืนยันว่าเลิกกันแล้วแต่ไม่เลิกกันนะคะยังคงมีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมแล้วมาจับได้เพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนค่ะเป็นรูปที่เหมือนกับเขาถ่ายรูปด้วยกันนะคะถ่ายรูปคู่กันเหมือนคนรักกันน่ะแล้วก็เอาไปโพสต์ออกนอกหน้านอกตาแบบนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอะค่ะตัวเองอดทนนะเพราะว่าในใจคิดเราเป็นเมียเขามีทะเบียนสมรสเขารักเรามาก่อนยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาเราเราเป็นครอบครัวแต่ว่าก็คิดไปอย่างนั้นล่ะค่ะก็หวังเอาไว้นอนร้องไห้ทุกวันเลยหาความสุขก็ไม่ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามและการที่เธอออกมาโพสต์ลักษณะแบบนี้ก็เพื่อต้องการกำลังใจจากทีมเมียหลวงคุณได้สิทธิ์นั้นค่ะไปฟังค่ะคุณดาค่ะ
มันปี๊ดอะค่ะมันแบบ ทำไมอะเขาเคยทำให้เราอะ แต่ไปทำให้ผู้หญิงคนอื่น แล้วเราเลี้ยงลูกอยู่บ้าน อย่างยากลำบากอะ คือ ถ้าใครมีลูกอะเราได้เลี้ยงลูกเองอาจจะรู้ค่ะว่า มันการเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยมันเหนื่อยมันเสียใจมากเรารู้สึกแบบมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันถามตัวเองซ้ำๆอะตอนนั้นนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจริงเหรอมันใช่เรื่องจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคงไม่กลับมาแล้วค่ะความรู้สึกของเรามันสัมผัสได้แบบนั้นค่ะว่าเขาไม่ได้รักเราแล้ว ค่ะแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วในความรู้สึกเรานะคะ เขาไม่ได้กลัวอะไรแล้วค่ะเพราะว่าเราเตือนเขาไปหลายครั้งนะคะเขาก็ไม่ตอบเราค่ะแต่ว่าเขาไปโทรฟ้องสามีเราเขายืมมือสามีเรามาฆ่าเราอะเจ็บปวด ที่สุด ในชีวิตมัน
อืม
จะยุ่งมาก
สะเทือนใจนะเราเคยได้ความรักแบบนี้เขาเคยปฏิบัติกับเราแบบนี้แต่วันนี้เขาไปทำกับคนอื่นนะคะ
ครับ
คุณดาบอกว่าหลังจากมีข่าวออกไปสามีโทรมาหา
อืม
เธอบอกแบบนี้ไม่รับสายฉันไม่รับสายเนื่องจากอะไรรู้เปล่ามันเลยจุดนั้นไปแล้วค่ะจุดที่เราอยากจะคืนดีกันอยากจะเคลียร์กันอยากจะคุยกันมันเลยไปแล้ว
อืม
แล้วก็ตอนนี้ได้ปรึกษาทนายความด้วยก็คือท่านนี้ค่ะทนายสมโพธิฤทธิธรรมนะคะทนายความผู้ช่วยของคดีนี้บอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะเรียกค่าเสียหายจากฝ่ายหญิงที่ตกเป็นมือที่3คนนั้นน่ะ500,000เลยนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งแล้วก็พาณิชย์เนื่องจากว่าเมียน้อยค่ะมีพฤติกรรมเยาะเย้ยถากถางเมียหลวงว่าคบกับสามีของคนอื่นยังเปิดเผยมีการวางแผนไว้ด้วยนะคะว่าอาจจะต้องฟ้องหย่าสามีแล้วก็จะเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูและถอนการปกครองบุตรมาให้อยู่ที่คุณดาเพียงผู้เดียว
อืม ครับ อา
เห็นไหมคะการที่คุณไม่ซื่อสัตย์เนี่ย
อืม
มันมีแต่เสียกับเสียค่ะชีวิตครอบครัวก็ล่มสลายไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ต้องไปตรวจสอบข้อกฎหมายด้วย โดยเฉพาะเรื่องของวินัยข้าราชการค่ะ อย่างฝ่ายชายเป็นทหาร ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นพยาบาลแต่ยังไม่แน่ชัดว่าสังกัดต้นสังกัดใด หรือว่าเป็นข้าราชการหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง